I love the
เอาตอนยังไง เอายังไง
ปังข้างไหนไปเดี๋ยว
เป็นยังไงสอด
สวัสดีครับผมวันนี้พวกเราช่องมาร์ทแมนโลอีกเช่นเคยนะครับผมอยู่กับในรายการ มาร์ทแมนโลหิวนะครับผมรายการที่คุ้นเคยนะครับวันนี้เราจะมาพาน้องๆทำไก่อะไรวะ อ๋อ ไก่นึ่งตะไคร้นะครับผมโอ้โหถ้านึ่งตะไคร้แล้วอย่าลืมสับตะไคร้ให้ผมด้วยนะครับ ไปชมกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับขอแนะนำวัตถุดิบให้ท่านผู้ชมฟังกันเลยครับขอไก่หน่อยครับ ลำดับที่สอง ขอตะไคร้หน่อยครับ เป็นไงเราครับอย่าลืมซับตะไคร้นะครับต่อไปนะครับขอหม้อและเครื่องดื่มหน่อยครับไม่ใช่เครื่องปรุงครับ เสร็จแล้วเราก็รับวัตถุดิบ หลักเราวันนี้ก็คือไก่นะครับเดี๋ยววัตถุดิบ อยู่ในหม้อเดี๋ยวผมจะแนะนำเป็นขั้นตอนไปนะครับก่อนอื่นขออนุญาตไป เป็นคนดัง
เป็นคนดังก่อนนะครับ
ดังอะไรครับตากล้อง
ดังไฟ
เย้ถูกต้องครับผมไปกันเลยครับ ก่อนอื่น ก่อนไปเป็นคนดังขอใช้แรงงานเด็กก่อนนะครับ ใช้แรงงานเด็ก ทำเครื่องครัว หมดปัญหาทั่วไป เรารอกินเดี๋ยวขออนุญาตถอดเสื้อก่อนครับร้อน นี่เราจะเป็น เด็กๆจะทำตำกระเทียมนะครับดูครับ ตำครับตำ อันนี้คือตะไคร้นะครับเราจะมาหั่นให้เด็กๆนะครับผม เพราะว่ามีดเป็นของมีคมไม่ควรให้เด็กๆใช้มีดนะครับผม และอยู่ในการดูแลของผู้ใหญ่นะครับ
ตำ
อันนี้คือ มือวาง เพลิงนะครับผม วางเพลิงของช่องมาร์ชเมลโล่นะครับหรือตากล้องนั่นเองนะครับ โอ้ โอ้ ตอนนี้เราก็หาวัตถุดิบแล้วครับโอ้โหเจอคนดังนะครับผม โอ้โหนี่คือ เด็กๆที่มาทำช่วยผมนะครับ หรือทีมงานนั่นนะครับ ที่ด้านหลังนู่นคือ พ่อครัวนะครับผม และนี่คือการลมควันแบบมาร์ชเมลโล่นะครับ งงเอางงเดี๋ยวไปเอาไก่ก่อนเลยนะครับไป <laughs> ไปครับขณะนี้เราก็นำไก่ไปลงหม้อนะครับผม <laughs> มาเลยครับ ขอบคุณมากที่เกียน เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปก็ไปล้างมือแล้วก็รอไก่สุกประมาณ50 นาทีหรือประมาณ1 ชั่วโมงนะครับผมระหว่างที่รอไก่สุกไปทำน้ำจิ้มก่อนเลยครับไป เป็นไงครับดู เอาที่เลยครับผม
A few moments later.
โอ้น่าอร่อยมากเลยครับผมเดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะครับผมไป สวัสดีครับผมสวัสดีครับอีกรอบนะครับผม ตอนนี้ไก่ของเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมท่านประธานครับกินเอาเองเลยครับท่านประธาน
ทานอีกแล้ว
<laughs> เดี๋ยวครับ
ไม่
บรรยากาศตอนเย็นนะครับก็เป็นแบบนี้แหละครับ โอ้ ไม่ต้องห่วงนะครับว่ามันจะไม่สุก สุก 100% ครับ
กินปะ ไป
เดี๋ยวปั้นไป เลย
ไม่มีใครอยู่ข้าง
อ๋อ โอ้
ปั้นเอาตอนยังไง เอายังไง
ปังข้างไหนไปเดี๋ยว
เป็นยังไงสวัสดี ไม่ต้องให้เรา
เฮ้ยร้อนร้อน
เยอะมาก
ดูครับ
จนน้ำลายไหลเลย
น้ำจิ้มไม่มีที่ติครับผมไก่ก็ไม่มีที่ติครับเพราะว่าผมทำเองหมดผมชมตัวเอง
และที่คนกำลังรอคอย ก็คือ หนุน
นี่แหละครับบรรยากาศบ้าน
มยม
นอกคอกนาก็เป็นแบบนี้แหละครับ
บ้านสวนหญ้า
ไม่อยากให้เด็ก ผมไม่อยากให้เด็กๆติดเกมนะครับผมเลยพาเด็กๆมาทำ YouTube ย่ำยกอย่างนี้ โอ้ร้อน โอ้
มีโซ่ตัดกล่องเนี่ย
ป้างพูดดิป้างพูดบอกว่า ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ช่องมาร์ทเมโลด้วยนะครับ
ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้ช่องมาเมโลด้วยนะครับ
เยี่ยม ผ่านครับ ต่อไปครับผม
No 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 no
<laughs> ท่านประธานไม่
ตั้งเจ้าเอ็นเฉยๆอยู่
ท่านประธานไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะครับ
ยังกินมะหอมจำได้อยู่
เอาไป
ยังจำได้อยู่น้องมือก่อนนี่ดูเขาบอก ดีครับ ตัวเรื่องนี้เขาจำไม่ได้นั่นแหละ จำได้อยู่เด้อเอาเงินมาจากไหน
ดู นี่แหละครับ
ไอ้เราอยากถามไอ้ไปซื้อไก่อยู่ใส่ ก็ตามที่บอก
เดี๋ยวครับผม <coughs> ตัน ย่ำ ฝากด้วยนะครับผมคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ ทำไมไม่รู้ ฝากไปด้วยนะครับผมถ้ามีวาจาใดไม่สุภาพหรือการกระทำใด ไม่สุภาพก็ขออภัยด้วยนะครับผมเพราะที่ทำมาคือการแสดงนะครับผมคำพูดใดที่ไม่ไพเราะก็ขออภัยด้วยนะครับผมฝากด้วยนะครับฝากแชร์ให้ผมด้วยนะครับช่องมัดเมโล อร่อยไหมครับวันนี้
ไม่
<laughs> อิ่มไหมครับอิ่มไหมครับ
ไม่
ตามที่พูดนั่นแหละครับ <laughs> ไม่อิ่มครับดูขนาดไม่อิ่มนะครับดูเดี๋ยวเท่านี้แหละครับบ๊ายบายฝากแชร์ด้วยนะครับผม